ครับก็สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปบรรยายวิชาฟิสิกส์2นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเนื้อหาบรรยายบทที่5นะครับเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สำหรับบทนี้นะครับก็จะมีหัวข้อหลักๆอยู่ด้วยกัน2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือหัวข้อแรกนะครับจะกล่าวถึงสมการของแม็กซ์เวลล์นะครับซึ่งเป็นสมการที่อธิบายพฤติกรรมนะครับของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็พูดถึงการทดลองของเฮิร์ตซ์นะครับที่แสดงให้เห็นถึงการที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ผ่านอากาศที่ว่างเปล่าได้นะครับจากนั้นนะครับเราจะพูดถึง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดต่างๆนะครับซึ่ง การแบ่งประเภทของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเราเรียกว่าสเปกตรัมนะครับสเปกตรัมก็คือชนิดนั่นเองนะครับก็จะกล่าวถึงคลื่นวิทยุนะครับคลื่นไมโครเวฟรังสีอินฟราเรดนะครับแสง รังสีอัลตราไวโอเลต รังสี X นะครับแล้วก็รังสีแกมมานะครับก็จะพูดถึงสมบัติโดยทั่วไปนะครับแล้วก็การประยุกต์ใช้งานนะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับที่หัวข้อแรกของบทนี้กันนะครับหัวข้อแรกของบทนี้นะครับพูดถึงสมการแม็กซ์เวลล์นะครับ เริ่มต้นก็คือสมัยก่อนนะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราเชื่อว่าปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าแล้วก็ปรากฏการณ์ทางแม่เหล็กเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันนะครับไฟฟ้าก็คือไฟฟ้าก็คือเป็นเรื่องการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะครับแม่เหล็กก็คือแม่เหล็กก็คือเป็นอำนาจทางแม่เหล็กเป็นสนามแม่เหล็กอะไรไปนะครับแต่นะครับ เมื่อมีการทดลองนะครับหรือมีการค้นพบความสัมพันธ์บางอย่างนะครับของปริมาณของสนามไฟฟ้าแล้วก็สนามแม่เหล็กเนี่ยนะครับที่เราทราบแล้วนะก็คือจากการทดลองของเออร์สเตดแล้วก็ฟาราเดย์ในบทที่3นะครับ ในบทที่3เนี่ยก็ทำให้เราทราบว่าอ๋อจริงๆแล้วนะครับทั้งปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าและปรากฏการณ์ทางแม่เหล็กเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์เดียวกันนะครับปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าก็เหนี่ยวนำให้เกิดปรากฏการณ์ทางแม่เหล็กได้เช่นเดียวกันนะครับปรากฏการณ์ทางแม่เหล็กเนี่ยก็สามารถเหนี่ยวนำให้เกิดปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ โอเคพอจะมองเห็นภาพใช่ไหมครับตอนที่ วิธีการสังเกตตอนแรกเห็นไหมครับตอนนี้ก็คือว่าเข็มทิศชี้ไปทางทิศเหนือแต่พอมีเนี่ยที่มีขยุยขยุยอยู่ตรงกลางเนี่ยแปลว่ามีกระแสนะครับ รูปนี้แทนว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมีทิศพุ่งออกมาจากกระดาษมาหาตัวเราเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเกิดตามกฎมือขวาเราจะเห็นเลยว่าทันทีที่มีกระแสไฟฟ้าไหล ก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น ทราบได้อย่างไรว่ามีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นก็คือทราบจากการที่ทิศของเจ้าเข็มทิศที่มันเปลี่ยนไปเห็นไหมครับตอนนี้ไม่มีกระแสไหล แต่ตอนนี้มีกระแสไหลนั่นก็แสดงว่าอะไรครับนั่นก็แสดงว่ากระแสไฟฟ้าหรือสนามไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้นะครับ ในทำนองเดียวกัน นะครับถ้าเกิดเราทดลองนะครับผลักแท่งแม่เหล็กเนี่ยนะครับให้มันเข้าใกล้แล้วก็ดึงออกมานะครับเนี่ยดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกจากขดลวดนะครับที่เราเห็นตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับ มันจะมีความต่างศักย์ ตกคร่อมขดลวดนั้น นั่นก็แสดงว่าอะไรครับ อันนี้ก็เป็นทางตรงกันข้ามก็คือการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับก็เหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าหรือเกิดสนามไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันแสดงให้เห็นเลยว่าทั้งสองปรากฏการณ์นี้แยกออกจากกันไม่ได้นะครับเป็นปรากฏการณ์เดียวกันที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ โอเคนะครับต่อมานะครับในปีคริสตศักราช 1865 นะครับเจมส์ คลาร์ก แม็กเวลส์นะครับก็เป็นนักฟิสิกส์นะครับที่ได้เสนอทฤษฎีนะครับที่จะรวมทฤษฎีทั้งแม่เหล็กแล้วก็ไฟฟ้าเข้าด้วยกันนะครับก็คือจากทั้งกฎของฟาราเดย์ทั้งการทดลองของเออร์สเตดที่คุณเห็นเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับแม็กซ์เวลล์นะครับรวบรวมให้เป็นสมการชุดเดียวนะครับเป็นสมการที่แสดงให้เห็นนะครับถึงความสัมพันธ์ระหว่างสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้านะครับนอกจากนั้นนะครับแม็กซ์เวลล์ยังทำนายอีกด้วยว่าไอ้เจ้าสนามแม่เหล็กแล้วก็สนามไฟฟ้านะครับมันสามารถเดินทางร่วมกันในอวกาศก็คือเดินทางผ่านอากาศหรือเดินทางผ่านอวกาศที่ว่างเปล่าก็ได้นะครับโดยเรียกรวมกันว่านะครับการเดินทางที่พร้อมกันเนี่ย ของทั้งสนามแม่เหล็กและก็สนามไฟฟ้าที่เดินทางพร้อมกันเนี่ยเรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนที่มีสมการแม็กซ์เวลล์เนี่ยตอนนั้นไม่มีใครรู้นะครับว่า มันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่จริงนะครับอันนี้เป็นการทำนายล่วงหน้านะครับเป็นการทำนายล่วงหน้าของแม็กซ์เวลล์นะครับ อันนี้ให้ดูเป็นรูปสมการก่อนละกันนะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้เรียนเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์แบบนี้นะครับอันนี้เป็นสมการแม็กซ์เวลล์นะครับในรูป differential นะครับไอตัว del ที่คุณเห็นเนี่ยจริงๆมันก็คืออนุพันธ์นะครับมันก็คืออนุพันธ์นั่นแหละเดี๋ยวไปเรียนในแคลคูลัสก็คงจะเห็นเองนะครับก็จะมีทั้ง del ที่เป็น dot นะครับที่เป็น curl อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็น divergence นะครับอันนี้เป็น curl เดี๋ยวค่อยไปเรียนเอาละกันแต่ว่าอันนี้ให้เห็นรูปสมการไว้ก่อนนะครับสมการแม็กซ์เวลล์เนี่ยเขียนได้ทั้งในรูปของการ diff นะครับ differential นะครับแล้วก็การ integrate นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นความหมายแล้วกันนะครับเป็นความหมายของทั้ง 4 สมการนี้นะครับยังไม่ได้ลงลึกไปถึงการคำนวณนะครับเราเอาแค่ความหมายก็พอก็คือเหมือนกับว่า จากบทที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราเห็นปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าแล้วก็แม่เหล็กต่างๆแล้วเนี่ยเรามาเขียนสรุปใหม่นะครับในรูปของสมการคณิตศาสตร์นั่นเอง นะครับงั้นเราก็มาดูความหมายไล่ไปทีละสมการเลยแล้วกันนะครับสมการแรกนะครับสมการแรกนะครับ อินทิกรัลนะครับ อินทิกรัลครบรอบนะครับ ในผิวปิดนะครับ E dA มีค่าเท่ากับ Q ส่วนด้วย epsilon naught โดยความหมายนะครับโดยความหมายของสมการนี้บอกว่าฟลักซ์ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ผ่านพื้นที่ผิวปิดใดๆก็ตาม ผิวปิดนะครับอาจจะเป็นผิวปิดที่เป็นทรงกลมก็ได้นะครับหรือผิวปิดที่เป็นรูปทรงใดๆก็ได้นะครับ กฎข้อนี้นะครับกฎของแม็กซ์เวลล์ข้อแรกบอกว่าฟลักซ์ไฟฟ้าทั้งหมดที่พุ่งผ่านผิวปิดนะครับจะมีค่าเท่ากับประจุไฟฟ้าสุทธิขอย้ำนะครับจะมีค่าเท่ากับประจุไฟฟ้าสุทธิที่อยู่ภายในผิวปิดนั้นเสมอนะครับสมการนี้แสดงอะไรให้เราเห็นนะครับสมการนี้นะครับบอกว่า เส้นแรง ไฟฟ้าของสนามไฟฟ้านะครับ จะพุ่งออกจากจุดหนึ่ง ไปยังอีกจุดหนึ่งซึ่งก็ตรงกับที่เราทราบตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับว่าประจุไฟฟ้าเนี่ยโทษทีครับเส้นแรงไฟฟ้าเนี่ยพุ่งออกจากประจุบวกไปยังประจุลบ งั้นลองสังเกตตรงนี้ครับ สังเกตรูปนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นผิวปิดในอวกาศเปล่าๆเลยโอเคไหมครับแต่ประจุไฟฟ้าเนี่ยอยู่นอกผิวปิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือฟลักซ์ไฟฟ้าหรือเส้นแรงไฟฟ้าที่พุ่งเข้าข้างหนึ่งปุ๊บมันก็ทำไมครับ มันก็พุ่งออกอีกข้างหนึ่งด้วยแสดงว่าฟลักซ์สุทธิที่มันพุ่งเข้าและพุ่งออกหักล้างกันก็จะเป็นศูนย์ ใช่ไหมครับที่พุ่งเข้าเท่าไหร่ก็พุ่งออกเท่านั้นเพราะว่าอะไรครับเพราะภายในนั้นมันไม่มีประจุไฟฟ้าอยู่ประจุมันอยู่ข้างนอกผิวนะครับเหมือนกับรูปนี้นะครับคุณลองดูครับรูปนี้มีทั้งประจุบวก และมีทั้งประจุลบในผิวสีฟ้าๆเนี่ยนะครับทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นคือประจุบวกก็พุ่งออกประจุลบก็พุ่งเข้าเห็นไหมครับทั้งพุ่งออกและพุ่งเข้าทำไมครับมันก็หักล้างกันหมด เพราะบอกแล้วว่านี่คือประจุสุทธิ เห็นไหมครับแน่นอนถามว่าในผิวปิดเนี่ยมีประจุอยู่ครับผมแต่ประจุทั้งสองอันนี้ทำไมครับมันก็หักล้างกันหมด หรืออีกอันนึงเราดูตรงนี้นะครับ ดูนะครับผิว S1 เป็นผิวอันเล็กใช่ไหมครับเป็นทรงกลมที่ครอบประจุข้างในตัวนี้อยู่ ประจุบวกให้อยู่นะครับผิว S2 เป็นผิวรูปทรงใดๆครอบ S1 อีกทีหนึ่งแต่แน่นอนครับว่าในเมื่อเป็นผิวปิดที่ครอบ ประจุเดียวกัน เพราะฉะนั้นฟลักซ์ไฟฟ้าที่ผ่านทั้งหมดก็จะทำไมครับก็จะเท่ากันอยู่ดีนะครับไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นผิวอันเล็กหรือเป็นผิวที่มีพื้นที่ผิวมากหรือพื้นที่ผิวน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือความหมายของสมการแม็กซ์เวลล์สมการแรก นะครับ ฟลักซ์ไฟฟ้าที่พุ่งผ่านผิวปิดนะครับก็จะมีค่าเท่ากับประจุที่อยู่ภายในผิวปิดนั้นนะครับ ต่อมานะครับความหมายของสมการของแม็กซ์เวลล์สมการที่2นะครับ สมการนี้ให้สังเกตด้านซ้ายและด้านขวานะครับด้านซ้ายของสมการมีตัว E ซึ่งคือสนามไฟฟ้านะครับส่วนด้านขวาของสมการคือตัว B นะครับซึ่งคือสนามแม่เหล็ก ก็แสดงให้เห็นว่าสมการนี้เป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก นะครับถ้าเกิดว่าเอาเข้าจริงๆมันก็คือสมการที่แสดงให้เห็นถึงการทดลองของฟาราเดย์นั่นเองนะครับสมการนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของค่าสนามแม่เหล็ก ทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับหรือทำให้เกิดสนามไฟฟ้าได้โดยเจ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในทิศทางที่ต้านกับสนามแม่เหล็กที่เปลี่ยนแปลงนั้น วิธีการคุณลองดูอย่างนี้นะครับ สมมุติว่านะครับสมมุติว่าดูรูปบนนะครับรูปบนเนี่ยแท่งแม่เหล็ก เราเอาแท่งแม่เหล็กฝั่งเหนือใช่ไหมครับฝั่งเหนือเนี่ยพุ่งเข้าหาขดลวดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปริมาณของสนามแม่เหล็กที่พุ่งผ่านขดลวดก็จะเพิ่มขึ้น ถูกต้องไหมครับพอปริมาณสนามแม่เหล็กที่พุ่งผ่านขดลวดเพิ่มขึ้น ขดลวดเนี่ยก็เลยสร้างสนามขอโทษทีครับขดลวดเนี่ยก็เลยสร้างกระแสเหนี่ยวนำในทิศที่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กที่มันต้านกับสนามที่มันเพิ่มขึ้นมาได้ เห็นไหม เห็นไหมครับ โอเค ในทำนองเดียวกันเห็นไหมพอตอนที่เราดึง แม่เหล็กออกใช่ไหมครับตอนเราดึงแม่เหล็กออกดึงแม่เหล็กขั้วเหนือออกใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสนามแม่เหล็กลดลง ดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัว ขดลวดเนี่ยก็จึงสร้าง กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำเพื่อให้เกิดทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับที่เพิ่มเติม นะครับสนามที่มันหายไป เห็นไหมครับทิศทางที่เกิด ของ กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำเนี่ยมันก็เลยตรงกันข้าม นะครับหรือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบระหว่างรูป A กับรูป C ก็ได้ เห็นไหมครับ ให้เปรียบเทียบรูป A กับรูป C ก็ได้เห็นไหมครับว่ารูป A เนี่ยไอ้ที่พุ่งเข้าไปเป็นอะไรครับ ไอ้ที่พุ่งเข้าไปเป็นส่วนที่มัน พุ่งออก ใช่ไหมครับก็คือขั้วเหนือใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็นขั้ว C เนี่ยพุ่งเข้าไปเป็นขั้วใต้เป็นขั้วลบเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กระแสเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นก็จะเลยมีทิศตรงกันข้ามกันทั้งที่พุ่งเข้าเหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าลักษณะการพุ่งเข้าเนี่ยมันพุ่งเข้าคนละแกน นะครับก็พุ่งเข้าคนละแกนกัน เห็นไหมก็คือสมการนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์นะครับระหว่างไอ้เจ้าสนามไฟฟ้า นะครับกับสนามแม่เหล็ก นะครับสมการที่3ครับ นะครับ อินทิกรัล b dA นะครับมีค่าเท่ากับ 0 ความหมายนี้แปลว่าอะไรครับ dA คือผิวที่ปิด โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นโดยความหมายก็คือฟลักซ์แม่เหล็กตัว B นะฟลักซ์แม่เหล็กที่พุ่งผ่านผิวปิดใดๆต้องมีค่าเป็น0เสมอ นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่า ไม่มีทางที่จะมีแม่เหล็กขั้วเดียวได้ไง นะครับแม่เหล็ก1ชิ้นเนี่ยจะต้องมี2ขั้วเสมอเพราะเห็นไหมครับถ้าเกิดมันมีผิวปิดผิวหนึ่งที่มันครอบไอ้เจ้าแท่งแม่เหล็กแท่งนี้นะครับ แม่เหล็กพุ่งออก สนามแม่เหล็กพุ่งออกใช่ไหมครับก็ต้องวนกลับมาพุ่งเข้าอยู่ดีเพราะฉะนั้นฟลักซ์แม่เหล็กสุทธิที่มันพุ่งเข้าพุ่งออกมันก็จะหักล้างกันพอดีนั่นก็หมายความว่า เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะมีแม่เหล็กขั้วเดียวนะครับแม่เหล็กก็ต้องมี2ขั้วเสมอ นะครับอันนี้ก็เป็นความหมายของ สมการแม็กซ์เวลล์ข้อที่3นะครับแล้วก็ สมการแม็กซ์เวลล์ข้อสุดท้ายนะครับ แสดงให้เห็นถึง การเปลี่ยนแปลง การเมื่อตอนข้อ2เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นข้อที่4นะครับก็แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้าหรือว่าการเปลี่ยนแปลงสนามกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็ส่งผลให้เกิดสนามแม่เหล็กได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราดูตามรูปเห็นไหมครับ ก็ตอนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอเรา พอเราเสียบฐานเข้าไปปุ๊บมีไฟฟ้าวิ่งครบวงจรใช่ไหมครับถ้าดูตามรูปนี้ก็คือด้านนี้เป็นขั้วบวกเนาะใช่ไหม อันนี้เป็นขั้วบวกใช่ไหมครับงั้นกระแสก็ไหลจากขั้วบวกไปขั้วลบนะครับ เพราะฉะนั้นพอตามกฎมือขวาก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆตัวเส้นลวดนี้นะครับมันก็เลยผลักให้เจ้าเข็มทิศเนี่ยมัน หมุนไปได้ นะครับฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นสมการของแม็กซ์เวลล์ทั้ง4ข้อนะครับที่อธิบายนะครับความสัมพันธ์นะครับของเจ้า ปริมาณทางไฟฟ้าแล้วก็ปริมาณทางแม่เหล็กนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่แม็กซ์เวลล์ได้เสนอสมการทั้ง4ข้อแล้วก็อีกหลายปีเหมือนกันเลย นะครับกว่าที่จะมีคนที่ทำการทดลองนะครับแล้วก็ยืนยันได้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีอยู่จริงนะครับก็ในปี 1887 นะครับโดยนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันนะครับเฮนริก เฮิร์สเนี่ยนะครับก็ทำการทดลอง นะครับทำการทดลองว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถเดินทางผ่านอวกาศที่ว่างเปล่าได้ นะครับโอเคก็จัดชุดทดลองประมาณนี้นะครับรูปนี้ถ้าเกิดคุณดูจากเมื่อบทก่อนบทที่ บทที่3ใช่ไหมครับบทที่3เนี่ยที่เราพูดความสัมพันธ์ระหว่างแม่เหล็กกับไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้าคุณจำได้เราพูดถึงหม้อแปลงไฟฟ้าอันนี้ก็คือเป็นหม้อแปลงแบบแปลงขึ้นหรือแปลงลงนะครับ ขดลวดน้อยไปขดลวดมากก็คือแปลงขึ้นใช่ไหมแปลงขึ้นใช่ไหมครับเอาล่ะวิธีการนะครับวิธีการทดลองของเฮิร์ตซ์เนี่ยคือว่าสิ่งที่เขาทำนะครับว่าเขามีตัวขดลวดนะครับมีขดลวดเหนี่ยวนำเนาะที่แปลงให้มันเป็นโวลต์สูงเลย นะครับโวลต์สูงเลยนะครับเสร็จแล้วเขาต่อไอ้แผ่นใหญ่ๆนะครับแต่ว่าในบางกรณีเนี่ยเขาใช้เป็นลูกโลหะกลมใหญ่ๆนะครับให้ไอ้เจ้าตัวนี้มันทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับเป็นตัวเก็บประจุ นะครับตัวเก็บประจุเยอะๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยวิธีการนะครับสวิตช์เนี่ยจะเปิดปิดเป็นจังหวะเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดนะครับเพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าสิ่งที่เกิดคือเจ้าแรงเคลื่อนเหนี่ยวนำตรงนี้นะครับ สนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำที่เหนี่ยวขดลวดฝั่งปฐมภูมิเนี่ยแล้วไปเหนี่ยวนำไอ้ขดลวดฝั่งทุติยภูมิได้เนี่ยมันต้อง มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมก็ต้องเป็นกระแสสลับแหละทีนี้ตอนเราต่อเนี่ยเราต่อกับแบตเตอรี่กระแสตรงใช่ไหมครับวิธีการเราก็ใช้วิธีเปิดปิดเปิดปิดเอานะครับสลับเอานะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทันทีที่เราเกิดการเปิดปิดเปิดปิดเนี่ยปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้ตรงช่อง A นี่เป็นที่ว่างนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเหมือนมีประกายไฟครับ arc spark ปุ๊บแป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 ๊บเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นการยืนยันว่าเจ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ผ่านอากาศหรือผ่านอวกาศได้จริงๆเพราะว่าเรามีตัวรับอยู่ฝั่งนี้ครับก็เป็นขดลวดฝั่งนี้นะครับแต่เราไม่เต็มวงเนาะก็จะมี ที่ว่างๆตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาขดลวดตรงนี้นะครับไปวางไว้ก็ไม่ต้องไกลมากเนาะนะครับสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกครั้งที่มีประกายไฟเกิดขึ้นตรงตำแหน่ง A เนี่ย จะมีประกายไฟเกิดขึ้นตรงตำแหน่ง B ด้วย นะครับนั่นก็แสดงว่าเนี่ย ไอ สนามแม่เหล็กหรือสนามไฟฟ้าที่มันเหนี่ยวนำตรงบริเวณ A นะครับมันสามารถวิ่งผ่านอากาศแล้วไปเหนี่ยวนำตรงบริเวณ B ได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปีนะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์นะครับชื่อมาโคนี่นะครับก็ทดลองทำแบบนี้แหละ นะครับแต่ไม่ได้ทำใกล้ๆนะครับทำข้ามทวีปเลยข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเลยและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่มนุษยชาตินะครับสามารถส่งคลื่นวิทยุได้นะครับ โอเคอันนี้ผมสรุป ให้ฟังที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับอันโดยสรุปก็คือประกายไฟที่เจ้าช่องแคบ B เนี่ยเกิดขึ้นทุกครั้งเลย ที่มีประกายไฟติดที่ A ใช่ไหมครับแสดงว่าที่ A เนี่ยมันจะต้องส่งอะไรบางอย่างไปที่ B ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองดู ตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับเป็นการทดลองของ อันนี้เป็นการทดลองของเฮิร์สแหละนะครับ น่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เอานะครับเดี๋ยวก็ให้นักศึกษานะครับเดี๋ยวลองดู วิดีโอตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับก็เป็นการแสดงให้เห็นลักษณะการทดลองของเฮิร์สนะครับที่ผมพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับเริ่มต้นเลยเขาบอกไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่เราเรียนกันอยู่บทนี้นะครับ มันอยู่รอบตัวเราอะนะครับมันวิ่งผ่านตัวผ่านหัวผ่านหูคุณทั่วไปหมดเลยเพราะทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกือบทั้งหมดเลยนะครับคุณใช้โทรศัพท์มือถือคุณใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ฟังวิทยุนะครับเดินเข้าไปในห้างนะครับผ่านไอ้ที่สแกนร่างกายนะครับหรือว่าในอาคารในสนามบินในอะไรเงี้ยมีเครื่องที่มันสแกนกระเป๋าทุกอย่างเป็น คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทั้งนั้นเลยนะครับเดินออกไปนอกบ้านเจอแสงแดดแดดที่ส่องมาใส่เราก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าฉะนั้นรอบๆเนี่ยเห็นไหมนี่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้น รอบๆตัวเรานะครับหรือแม้กระทั่งสัญญาณต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นชุดทดลองนะครับคล้ายๆกับที่เราพูดนะครับแต่ว่าในไดอะแกรมของเราเนี่ยเป็นแผ่นๆใช่ไหมอันนี้ก็เป็นลูกกลมๆแทน ลองดูนะครับเปรี้ยเนี่ยเห็นไหมพอเขากดเสร็จปุ๊บทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย แสดงว่าไอ้เจ้า อาร์คตรงนี้เห็นไหมครับมันก็สามารถที่จะส่งคลื่นแม่เหล็กเนี่ย ให้มันวิ่งผ่านอากาศเข้าไปแล้วก็ไปเกิดอาร์คที่ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับ นี่แหละ ก็คือเป็นการทดลองของเฮิร์สนะครับที่ ย้ำให้เราเห็นเลยว่าอ๋ออันนี้ก็คือ ตัว คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่ผ่านอากาศที่ว่างเปล่าได้จริงๆเหมือนที่แม็กซ์เวลล์ได้ทำนายไว้นะครับ นะครับทีนี้เราก็มา ดูกันต่อนะครับแสดงว่าจากที่เราเห็นการทดลองของเฮิร์สเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็แสดงว่าเจ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถแผ่ก็คือเคลื่อนที่ นะครับถ้าคุณลองนึกภาพนะ มันเป็นคลื่นใช่ไหมครับมันก็น่าจะเหมือนกับ ถ้าเกิดว่าเรามี กระมังน้ำใหญ่ๆเงี้ยนะครับแล้วคุณโยน ก้อนหินเล็กๆลงไป ในกลางกระมังนั่นนะครับพอก้อนหินมันกระทบกับผิวน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำไมครับผิวน้ำก็กระเพื่อมเป็นคลื่นใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆแผ่วงกว้างออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะเหมือนกัน มันก็เริ่มต้นที่มัน spark ตรงจุด A ก่อนถูกต้องไหมครับแล้วมันก็แผ่เลยก็ส่งคลื่นออกไปจนไป spark อีกครั้งหนึ่งที่จุด B ได้นะครับ แต่ทีนี้ลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับคลื่นน้ำ ลักษณะการเกิดของมันเนี่ยมันเกิดจากการเหนี่ยวนำนะครับ มองภาพแบบนี้แล้วกันก็แสดงว่าณตรงจุด A เนี่ยนะครับตรงจุด A ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะมันเกิด spark ใช่ไหมก็คือเกิดสนามไฟฟ้าใช่ไหมครับสนามไฟฟ้าก็เหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กก็ไปเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าเกิดสนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้าวนไปวนมาวนไปวนมาค่อยๆต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นลักษณะของการแผ่ของ สนามแม่เหล็กเป็นคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนนี้ต้อง remark ต้องยังไงดีอะ คือต้องบอกว่าต้องโน้ตไปนิดนึงเลยนะครับว่า จากตรงนี้เวลาเรามองอาจจะเกิดสนามแม่เหล็กก่อนแล้วเกิดสนามไฟฟ้าเกิดสนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้าสลับกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากจนเราแทบจะเรียกได้ว่าทั้งสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าที่ว่านั้นเกิดขึ้นอย่างพร้อมๆกัน อย่างรูปนี้ นะครับเกิดขึ้นอย่างพร้อมๆกันนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับก็คือจะมีทั้งสนามแม่เหล็ก และสนามไฟฟ้านะครับที่เคลื่อนที่ตั้งฉากกันนะครับ และเคลื่อนที่ไปพร้อมกันนะครับโดย มันจะมีอยู่3ส่วนนะครับถ้าเกิดคุณดูตามรูปด้านล่างเนี่ยนะครับถ้าคุณดูตามรูปด้านล่างนี่นะ โอเคแกน x ก็แสดงว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าวิ่งไปตามแกน x ถูกต้องไหมครับ ส่วนเจ้าตัว b เนี่ยคือสนามแม่เหล็กคุณสังเกตว่าสนามแม่เหล็กมีการแกว่ง อยู่ในระนาบของแกน z ใช่ไหมครับแล้วก็เจ้าสนามไฟฟ้าเนี่ยแกว่งอยู่ระนาบของแกนอะไรครับ แนวตั้งนี่คือแกน y ใช่ไหมก็คือแสดงว่าทั้งสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กแล้วก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะตั้งฉากกันทั้ง3อันเลย นะครับจะตั้งฉากกันทั้ง3อันเลยนะครับแล้วก็แน่นอนล่ะนะครับด้วยความที่ว่าทั้งสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าเนี่ยมันมีการสั่นหรือมีการเคลื่อนที่ตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับดังนั้นเราเลยจำแนกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยว่าเป็นประเภทของคลื่นตามขวางด้วยนะครับ โอเค เมื่อกี้พูดแล้วเพราะฉะนั้นทีนี้เวลาเราจะบอกทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับก็ใช้กฎมือขวาเหมือนเดิม นะเหมือนอย่างบทที่3ที่เราเคยเรียนกันนะครับก็วิธีการนะครับเอานิ้วมือขวาขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้นิ้ว3นิ้วนะครับคือนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งนะครับนิ้วชี้เนี่ยนะครับจะแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของสนามไฟฟ้า นะครับ นิ้วกลางนะครับ จะแทนการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็ก นะครับเมื่อ2นิ้วนี้ตั้งฉากกันนิ้วโป้งมือขวา จะแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของ เจ้าตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ได้อัตโนมัติทันทีเลย นะครับเพราะฉะนั้นทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเรากำหนดจากทิศของกฎมือขวานะครับ โอเคทีนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับจริงๆเนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นได้หลายอย่างนะครับแต่ว่าตัวต้นกำเนิดจริงๆของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย มันเกิดขึ้นเนื่องจากการที่ประจุไฟฟ้าเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง นะครับทีนี้เราลองมองกลับนะครับว่า ความเร่งจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับถ้าเรามองที่กฎของนิวตันเลยนะครับความเร่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีแรงกระทำ คือต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างมากระทำกับประจุไฟฟ้าอันนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับประจุไฟฟ้าเช่นอิเล็กตรอนหรือโปรตอนก็ตามเถอะนะครับเมื่อมันถูกเร่งถูกสั่นนะครับถูกความร้อน นะครับถูกความร้อนมากๆหรือว่าถูกแรงกระทำเนี่ย สิ่งถูกแรงกระทำให้มันสั่นเนี่ยนะครับให้มันสั่นเนี่ยให้มันเกิดความเร่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าประจุไฟฟ้าเนี่ยก็จะแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าลักษณะการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็จะแผ่ในทิศที่ตั้งฉากกับการสั่นของมันนะ สังเกตจากรูปได้นะครับดูรูปตรงนี้นะครับก็คือว่าในทิศเดียวกับการสั่นเนี่ยจะไม่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยจะเกิดขึ้นในทิศที่มันตั้งฉาก นะครับกับแนวของการสั่น แล้วก็ถ้าดูจากรูป2อันนี้ชัดเจนนะครับก็ถ้าเกิดว่าการสั่นมีความถี่มาก คลื่นที่แผ่ออกมาก็จะมีความถี่มากนะครับถ้าเกิดการสั่นมีความถี่น้อยหรือความถี่ต่ำนะครับคลื่นที่แผ่ออกมาก็จะมีความถี่ต่ำตามไปด้วย นะครับเอาง่ายๆนะหลักๆเลยของแหล่งที่ สามารถผลิตคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าปริมาณมหาศาลได้เลยคือดวงอาทิตย์ นะครับเพราะในดวงอาทิตย์เห็นไหมครับมีพลังงานมหาศาลคือมันร้อนถูกต้องไหมพอมันร้อนปุ๊บเนี่ยนะครับไอ้พวกอะตอมของ ไฮโดรเจนหรือฮีเลียมหรือว่าธาตุต่างๆที่มันอยู่ในดวงอาทิตย์เนี่ยมันร้อนมากมันก็สั่นด้วยความรุนแรงยิ่งมันสั่นเร็วสั่นแรงมันก็ยิ่งแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาได้มากเท่านั้นนะครับแต่แน่นอนละนะครับว่าอุณหภูมิทั้งดวงอาทิตย์ทั้งดวงมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นลักษณะการสั่นของแก๊สที่มันหรือว่าของอะตอมของแก๊สที่อยู่ในดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์เนี่ยจึงสามารถปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้หลากหลายมากเลย นะครับ ทีนี้นะครับอีกอันนึงถือว่าเป็นสมบัติสำคัญนะครับของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเลยนะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดนะครับขอย้ำว่าทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมีพลังงานมากหรือพลังงานน้อย ทุกชนิดจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันนะครับความเร็วโดยประมาณนะครับก็คือ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีนะครับเดี๋ยวข้อถัดไปเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าแสงเนี่ยแสงอาทิตย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง นะครับแสงอาทิตย์ก็เดินทางด้วยความเร็วเท่านี้เหมือนกันนะครับ ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆนะครับ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็คิดประมาณสัก 300,000 กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ1วินาทีเนี่ยแสงสามารถหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับสามารถเดินทางได้เป็นระยะทางประมาณ 300,000 กิโลเมตรนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย แสงเดินทางจากดวงอาทิตย์มาโลกใช้เวลาประมาณ8นาทีไม่ถึง8นาทีดีนะครับ ก็ ลองคูณระยะทางดูนะครับไกลทีเดียวนะครับ โอเคข้อ7ผมพูดแล้วเนาะนะครับสนามแม่เหล็กกับสนามไฟฟ้าแม้ว่ามันจะเหนี่ยวนำให้เกิดสลับกันไปสลับกันมานะครับแต่มันเกิดเร็วมากนะครับจนเราถือว่า ทั้งสนามแม่เหล็กแล้วก็สนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับแต่ทีนี้ แล้วถ้าเกิดเป็นอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่แบบไฟตรงล่ะ คือเคลื่อนที่แบบคงที่ล่ะจะเกิดสนามไฟฟ้าแม่เหล็กโทษทีครับจะเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไหมจะเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไหมนะครับคำตอบคือไม่เกิดนะครับในกรณีของไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ย มันก็จะเหนี่ยวนำให้เกิด สนามแม่เหล็กถูกต้องไหมครับแต่สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสนามแม่เหล็กคงที่ พอเป็นสนามแม่เหล็กคงที่ปุ๊บมันก็เลยไปเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอีกไม่ได้แต่ในลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยทั้งสนามแม่เหล็กและก็สนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมันไม่คงที่ไงมันก็เลยเหนี่ยวนำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปได้ นะครับ นะอัน keyword สำคัญตรงนี้นะคือถ้าเกิดว่าเป็น กระแสตรงธรรมดานะครับ มีกระแสไหลก็จริงมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นก็จริงแต่สนามแม่เหล็กนี้เป็นสนามที่คงที่นะครับมันก็เลยไม่สามารถเหนี่ยวนำให้เกิด คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่อไปได้นะครับ